บริษัทการค้าและผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์ชั้นนำระดับสากลและผู้จัดจำหน่ายเพียงรายเดียวสำหรับผลิตภัณฑ์ RevMed NovaStem ในประเทศไทย ร่วมกับหอการค้าไทยอิตาเลียนและ GIA คลินิก ศูนย์ความงาม GIA Aesthetics จัดงานสัมมนาหัวข้อการรักษาฟื้นฟูสุขภาพ และ โนวาสเต็ม บีซี โดยได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิจัยเกี่ยวกับสเต็มเซลล์มาร่วมบรรยาย
อายุปัญหาข้อเข่าเสื่อมแทนที่จะต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อ หรือกินยาแก้ปวด เราสามารถเอาสิ่งที่ได้มาจากเซลล์เอามาฉีดเข่าปลอดภัยกว่า ถูกกว่าการเปลี่ยนข้อเข่าอย่างน้อย 3 เท่า แล้วก็ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดตีบหรืออุดตัน แทนที่จะต้องเสี่ยงไปทำบายพาสไปต่างๆเนี่ยเราสามารถเอาสิ่งที่ได้มาจากการสกัดแยกส่วนประกอบของเซลล์เนี่ยมาฉีดเข้าหลอดเลือดแทนที่เราจะมีความเสี่ยงที่เป็นอัมพาตเพราะฉะนั้นความร่วมมือกันเนี่ยจะเป็นโอกาสที่เราจะทำให้การดูแลสุขภาพของมนุษยชาติดีขึ้นครับ
สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ